Die Bluse Die Bluse หรือ Blusen แปลว่าเสื้อสตรีหรือเสื้อผู้หญิงนะคะ ตัวอย่างนะคะ Ich suche eine weiße Bluse. Ich suche ก็แปลว่าฉันเนี่ยค้นหา ฉันหานะคะ ก็มาจากคำกริยา suchen ที่แปลว่าหาหรือค้นหา eine weiße Bluse เสื้อสตรีสีขาวอันหนึ่ง Ich suche eine weiße Bluse. ฉันเนี่ยหาเสื้อสตรีเสื้อผู้หญิงสีขาวอันนึงนะ คำศัพท์ต่อไปนะคะ Die Bohne Die Bohne หรือ Bohnen แปลว่าถั่วนะคะ อย่างเช่นตัวอย่าง Hans isst nicht gern Bohnen. Hans isst ตรงนี้นะคะ ก็มาจากคำกริยา essen ที่แปลว่ากิน nicht gern Bohnen ฮันไม่ชอบกินถั่วนะคะ ถ้าเราจะบอกว่าเราชอบกินถั่วก็จะเป็น Ich esse gerne Bohnen. Ich esse gerne Bohnen. ฉันเนี่ยชอบกินถั่วมากๆเลยนะ คำศัพท์ต่อไปนะคะ böse böse แปลว่าโกรธโมโห บ้าคลั่งนะคะ โกรธโมโหชั่วร้ายบ้าคลั่งนะคะ böse คำนี้จะเป็นคำ adjective นะคะ ไปดูตัวอย่างดีกว่า Sie ist richtig böse auf mich. Sie ist richtig böse auf mich. หล่อนเนี่ยก็โมโหนะคะ หรือโกรธฉันอย่างเยอะเลย ค่อนข้างนะคะ richtig ก็แปลว่าถูกต้องจริงๆ หรือว่าค่อนข้างก็ได้นะคะ Richtig böse อันนี้ก็จะแปลว่าค่อนข้างโกรธหรือโกรธฉันจริงๆ คำ adjective นะคะ böse ถ้าตามด้วยคำบุพบท auf böse auf ก็จะแปลว่าโกรธใครบางคน หรือโมโหใครบางคน ถ้าคำว่า böse แล้วก็ตามด้วยคำบุพบท über böse über ก็จะแปลว่าโกรธเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่าง โกรธเรื่องอะไรนะคะ ถ้าหลัง auf นะคะ แล้วก็มีคำ adjective böse เนาะ มันจะตามด้วยคนทันทีเลยนะคะ เราไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ Ich habe dein Buch vergessen. Hoffentlich bist du mir nicht böse. Ich habe vergessen ก็จะแปลว่าฉันเนี่ยได้ลืม dein Buch หนังสือของคุณ Hoffentlich ก็แปลว่าหวังว่านะคะ ที่หวังว่า ตรงนี้นะคะก็จะเป็น adjective เนาะ หรือเป็นคำที่แบบขยายในประโยคเนี่ย Hoffentlich ก็แปลว่าที่หวังว่า อย่างหวังว่า bist du mir nicht böse ก็หวังว่าคุณเนี่ยจะไม่โกรธฉันนะ Hoffentlich bist du mir nicht böse. คำว่า böse นะคะ ถ้ามันมีกรัมในประโยคด้วยเนี่ย จะต้องเป็นกรัม dative เสมอเลยนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะคำว่า braten braten แปลว่าปิ้งย่างอบนะคะนึ่งปิ้งย่างอบนะคะ ก็จะเป็น braten อบขนมปังแล้วก็ใช้คำว่า braten ทอดก็เป็น braten ย่างก็ braten นะคะ ใช้คำเดียวหมดเลยเนาะ เรามาผันคำกริยานี้กันดีกว่านะคะ braten Brät hat gebraten braten Brät hat gebraten แปลว่า อบปิ้งย่างนะคะ อบปิ้งย่าง โอเคค่ะ ทอดด้วยนะ ไปดูตัวอย่างดีกว่าค่ะ Braten Sie das Fleisch in etwas Öl. Braten Sie ก็แปลว่า คุณทอดบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคุณทอด das Fleisch เนื้ออันนี้ in etwas Öl ในน้ำมันนิดนึงใช่ไหม in etwas Öl ก็คือในน้ำมันนิดนึงใช่ไหมนะคะ Braten Sie das Fleisch in etwas Öl ก็จะแปลว่า ตรงนี้นะคะมันเป็นประโยคคำสั่งเนาะ เพราะมันมีเครื่องหมายตกใจข้างหลังด้วยก็จะเป็นทอดเนื้ออันนี้ในน้ำมันนิดนึงนะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ der Fleisch โอ้ขอโทษทีค่ะ der Fisch ตรงนี้นะคะ แปลว่าปลา Der Fisch brät in der Pfanne. Der Fisch ก็แปลว่าปลานะคะ brät in der Pfanne ก็ทอดในกระทะหรือหม้อนะคะ ถ้าในสวิตเซอร์แลนด์น่ะ Pfanne ก็จะเป็นกระทะ แต่ถ้าในเยอรมัน Pfanne น่าจะเป็นแปลว่า น่าจะแปลว่ากระทะเหมือนกันนะคะ ใช่ไหมเอ่ย ต่อไปนะคะคำว่า brauchen brauchen แปลว่าต้องการหรือจำเป็นนะคะ เหมือนกับคำว่า benötigen benötigen ก็คือต้องการหรือจำเป็นเหมือนกับคำว่า brauchen เรามาผันคำกริยานี้กันเนาะ brauchen braucht hat gebraucht brauchen braucht hat gebraucht อย่างเช่นตัวอย่างเลยนะคะ Ich brauche ein neues Auto ฉันก็ต้องการรถยนต์คันใหม่คันหนึ่ง ตัวอย่างที่สองนะคะ Brauchst du die Zeitung noch oder kann ich sie haben? ตรงนี้นะคะ Brauchst du die Zeitung noch? คุณยังต้องการหนังสือพิมพ์อยู่อีกไหม Oder หรือว่า kann ich sie haben? Kann ich ก็แปลว่าฉันสามารถนะคะ sie ตรงนี้ก็แทนด้วย die Zeitung ฉันเนี่ยก็สามารถเอาหนังสือพิมพ์นั้นได้ไหม มีหนังสือพิมพ์นั้นได้ไหม หรือแบบฉันสามารถอ่านหนังสือพิมพ์นั้นบ้างได้ไหมนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ